ฮะ ได้ลูกหลาน
คนญี่ปุ่นครับหลวงตา คนญี่ปุ่น
เป็นไรของ
ปลูกมัน มาผู้เดียว
เชียงใหม่จ้ะ
มากันไกลเลยเนี่ย นี่เรามาจากไหน นี่มาที่มันพ่อมาเป็น ผมก็ไปคุยได้ น่าจะบุกเป็นหน่วยติด น่าผมไปรถมัน
ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีเถาะ วันพรุ่งนี้เป็นวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเป็นวันปลงผม วันที่ สิบห้า วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบแปดปลงผม วันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันประวารณาออกพรรษาศรัทธาญาติโยมลูกหลาน วันที่ยี่สิบเก้าตุลา หกหก เป็นวันประวารณาออกพรรษา ออกพรรษาไปแล้วก็เจ็ดวันนะลูกหลานเพราะว่าออกพรรษาเป็นวันอาทิตย์นะ พอวันอาทิตย์เสร็จแล้วก็ เป็นอาทิตย์หน้านะเป็นวันกฐิน สามัคคีวัดป่านาคำน้อยเรา ศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกล ขอเชิญนะลูกหลานนะ มาร่วมกฐินสามัคคี ที่ผู้มาได้ ถ้ามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอยู่ห่างไกลก็อนุโมทนาสาธุ ทุกวันนี้ ทำได้ อยู่ไกลขนาดไหนก็ทำได้ ทำบุญได้ เพราะมันโลกมันโลกมันแคบ ถ้าโอนทางจตุปัจจัยไปวัดไหนก็ได้ไม่ใช่แต่นาคำน้อยนะลูกหลานเลย วัดไหนก็ได้ อันนี้หลวงพ่อเล่าเก่าในช่วงเทศกาล ออกพรรษากฐินเดือน เดือนหนึ่ง กฐินเพียงเดือนเดียว ผู้ที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาบำรุงวัดวาศาสนา ก็เป็นช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ ดูแลบำรุงพระพุทธศาสนาแต่จากนั้นไปก็เป็นผ้าป่าสามัคคีแล้วท่านกฐินนี่แหละเป็นเรื่องที่ พุทธศาสนิกชนชาวพุทธของเรานะ แต่หลวงพ่อก็เองอยากจะพูดอยากจะกล่าว เรื่องราว พิพิธภัณฑ์ขององค์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่น จะได้ตอกเสาเข็มเสร็จแล้วลูกหลาน เสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รั้ว รั้วก็ ยังเหลือแต่ประตู แต่รั้วก็ติดเรียบร้อยแล้ว แต่รู้ว่ายัง ยังไม่ได้จ่ายเพราะทางยังไม่ได้ตรวจเช็ค การตรวจเช็คนั้นก็ต้องละเอียดถี่ถ้วนนะลูกหลานนะ ต้องใช้เครื่องเอ็กซเรย์ แล้วก็ตรวจ ว่าเป็นสเตนเลสจริงไหม ไม่ใช่ว่าจะชุบโครเมียมชุบอะไรขึ้นมา จากนั้นก็เป็นสนิมต่อไป ถ้าเป็นสเตนเลสจริงจะไม่เกิดสนิม เขามีวิธีการตรวจ อันดับแรกเขาก็มีเครื่อง จากกรุงเทพนะลูกหลานมาเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ความหนาบางของสเตนเลส จากนั้นเขาก็ เอาแม่เหล็กไปจับ แต่จับดูแล้วทำไม่ติดแสดงว่าสเตนเลสจริง ถ้าแม่เหล็ก <laughs> ถ้าหากว่า เอาแม่เหล็กจับติด ดูดแม่เหล็กแสดงว่าอันนั้นเป็นเหล็ก เพราะเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของเรารั้วของเราจะอยู่ให้อยู่นานเท่านานทีเดียว เพราะนั้นจะทำอะไรต้องถี่ถ้วน ทุถี่ถ้วนถ้วนทีแล้วก็พอเราจ่ายเงินเต็มที่ ตกตามที่ตกลงเอาไว้เป็นสเตทจะเต็นเลสแน่นอน จากนั้นก็เสาเหมือนกันเสาก็ต้อง ได้เอ็กซเรย์อยู่ทุกต้นเลยเดี๋ยวนี้กำลัง ดู ทำทำ เอ่อคล้ายๆว่าเสาเสามันตรงกันไหมกำลังเช็คอยู่ ได้จ่ายงวดไปงวด งวดหนึ่งแล้วแหละเสายังเหลืออีกงวดที่สองนะก็คงจะจบกันนะ แต่ยังไม่ได้จ่ายงวดที่สองลูกหลาน แต่เมื่อวาน ท่านหน่อยทำ กำแพงที่มันพังนั่นแหละ แล้วก็ถนน วันนี้หลวงพ่อคงจะให้คณะกรรมการจ่ายนะลูกหลาน จ่ายแต่ละครั้งไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะลูกหลานนะ จ่ายจะจ่ายวันนี้คณะกรรมการสั่งจ่ายวันนี้ก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสน เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดบาทสิบห้าสตางค์ ค่าน้ำมัน ของรถ ค่าวิ่ง ค่าวิ่งหิน งานวิ่งดิน งานวางงานวางบิน เนี่ยแหละ อันนี้ก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เรา จ่าย จิบจ่ายจ้อยอยู่ตลอด ต่อไปกับภูมิทัศน์คงจะจบแล้วล่ะท่าน ยังเหลือแต่ประมูลเท่านั้นเอง ประมูลงานนะ อันนี้ก็เราเกล่าวให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายจะถูกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายผู้ถวายปัจจัยมา คงอยากจะทราบว่างานไปถึงไหนนะ วันนี้ก็ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวจวนจะออกพรรษาเต็มทน เป็นวันปวารณาออกพรรษาวันที่ยี่สิบเก้า แต่ที่ยังไง ถึงจะออกพรรษา แต่ว่าการออกพรรษานะคล้ายๆกับว่า เป็นการผ่านพ้นไปของพระสงฆ์ ศรัทธาญาติโยมบางท่านบางคนก็ตั้งจิตอธิษฐาน ว่าในพรรษาในข้าพเจ้าจะ งดบุหรี่งดเหล้า งดการพนัน มีศีลห้าลักษณะอย่างนั้นนะ แต่ที่ยังไงออกพรรษาแล้วก็ ให้พวกเรา ทบทวนดู ในเมื่อเรา รักษากฎกติกานี้เป็นยังไงความประพฤติของเราจิตใจของเรา แล้วก็ครอบครัวของเรา เป็นยังไง ถ้ามันไปในทางที่ดีเราก็ควรจะ สืบต่อสืบสานต่อไป เพราะเราเราทำดี ในเมื่อทำดีความร่มเย็นเป็นสุขสำหรับตนเอง ความร่มเย็นเป็นสุขสำหรับครอบครัว วงศาคณาญาติความสบายใจของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าที่เกี่ยวข้อง เขาสบายใจกับเรา เราก็ควรจะปรับปรุงแก้ไข กายวาจาใจของตนเองนั่นนะอันนั้นคือผู้ที่หวังดีหรือเป็นผู้ตั้งใจหรือเป็นผู้ มุ่งมั่นที่จะประกอบคุณงามความดี เว้นเสียแต่ตัวเอง เอาเถอะทำตามใจชอบทำตามอำเภอใจทำตามอัธยาใจที่อยากจะทำแต่ใครจะเดือดร้อนใครจะเป็นทุกข์ข้าไม่สน อันนั้นกับถ้าจะว่าไปแล้วก็ ลักษณะ ภาละชนไกลๆเหมือนกันนะลูกหลานนะใจเป็นภาละชนไกลๆแต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดว่า <laughs> ประนามถึงขนาด ภายนอกหรอกแต่ว่าใจคนนั้น เป็นภาละชน ให้สังเกตตรงนี้ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังทางนี้ทางนั้น จะเป็นผู้ใดก็ตาม จะเป็นใจผู้ใดก็ตาม ถ้า ทุลังไปในทางที่ผิดไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ไปในทางที่ไม่เป็นธรรม ไปในทางเป็นกิเลสพาชักนำไป ไปทางกิเลสราคะโทสะโมหะ โลภโกรธหลงในจิตในใจอันนั้นเรียกว่า ไปในทางพาละชนไปทางต่ำแต่หากว่าไปในทางที่ดีตรงข้ามอันนี้เรา เป็นทางปราชญ์แล้วไปทางบัณฑิต แปลว่าปรับปรุงกายใจของตนเองกายวาจาใจของตนเองให้ขึ้นสู่ระดับ เป็นคนดี อันนี้เราบัณฑิตนักปราชญ์ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่าน ท่านพูดอย่างนั้น เพราะนั้นให้พวกเราไม่ต้องสังเกตคนอื่นให้สังเกตเกตใจของตนเอง แต่ละวี่แต่ละวันใจของเราไปในทางไหน ถ้าชอบมุกมุ่นไปในทางต่ำไปทางกิเลส ชอบคิดไปทางกิเลสราคะ คิดไปในทางโทสะโมหโลภโมโหให้กับใครตลอดมุกมุ่นอยู่กับความโกรธ หลงงมงาย ไม่รู้จักดีรู้จักชั่ว จะไปแต่ทางจิตจะไปแต่ทางต่ำ อันนั้นแปลว่าจิตใจของเรา ไหลไปทางต่ำ ไปทางบาปอกุศล ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของของเราแต่ละท่านแต่ละคนเพราะท่านได้สังเกต ถ้าว่าสิ่งที่มันชั่วสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันเลว หนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีมีอยู่แล้ว กิเลสตัวอื่นๆที่มันชั่วมันเลวมันก็จะไหลถลำเข้ามา เออมันมากมายขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมันมีต้นต่อหนึ่งและสองสามมันก็ต้องมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าว่าพวกเรารู้แล้วว่าสิ่งที่มันเลวมันชั่วนะ หนึ่งดีสองก็ดีรีบ ถอนตัว ไม่คิดไม่ทำไม่พูด ไม่ติดต่อไม่สืบเนื่อง ในสิ่งที่มันเลวมันชั่วนั้น อันนี้ มันก็หมดไปสั้นมา แต่สิ่งที่มันดีทีนี้ หนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีมีอยู่แล้ว กุศลอื่น ที่ยังไม่เกิดมันก็จะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญงอกงามงอกเงยขึ้นเหตุนั้นควรจะส่งเสริม ส่งเสริมคุณงามความดีในจิตใจ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราพุทธศาสนิกชนสรุปแล้วก็เคยมองตนเองนั่นแหละนะ ไม่ให้มองใครอื่น ในโลกวัฏสงสาร พวกเราจะไปมองคนอื่นอยากจะให้คนอื่นดี ดีได้คิดดีทำดีพูดดี มันก็ยากอยู่เหมือนกันนั่นนะ การทำคุณงามความดีให้นับหนึ่งจากเรา หลวงตามหาบัวท่านว่างั้นนะให้นับหนึ่งจากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องเป็นคนดีพระดีองค์หนึ่ง ข้าพเจ้าจะเป็นพระที่ดีองค์หนึ่ง ให้ได้ ข้าพเจ้าจะเป็นโยมที่ดีคนหนึ่งให้ได้ ไอ้สิ่งที่มันเลวมันชั่วข้าพเจ้าจะไม่ทำให้นับหนึ่ง ต่างคนต่างนับหนึ่ง ถ้าพระหลวงปู่หลวงพ่อหลวงพ่อนับหนึ่ง องค์ที่สองก็นับหนึ่งองค์ที่สามก็นับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่ <laughs> มันก็ไปเรื่อยเลย เออเพราะอะไรเพราะต่างคนต่างนับ ของข้าพเจ้า โยมโยมโยมก็เหมือนกันนับหนึ่ง จากตัวเอง <coughs> ต่อไปกันมากมายขึ้นไป เออแต่ตัวเองก็ทำสิ่งที่มันไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีอยู่แล้ว แล้วคนอื่นอยากให้คนอื่นทำดีเถอะเนี่ย แล้วจะดีได้ยังไงเพราะว่าตัวเองก็ทำเร็วทำชั่วผลที่สุดก็เลยเละตุ่มเป๊ะกันทั้งหมด มีแต่อยากให้คนอื่นดีตัวเองไม่ดี เออนี่แหละ อันนี้ให้พวกเราสังเกตตัวเองเหมือนกัน ให้ย้อนกลับมาหาตัวเองเหมือนกัน สิ่งไหนที่มันไม่ดี คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีข้าพเจ้าจะไม่ทำ พยายามถึงจะทำไปแล้วก็เอาเถอะมันถลำถลายเพราะมันมีกิเลสภายในใจ มันพาไปแต่ละข้าพเจ้าจะพยายาม พยายามจะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับตัวของข้าพเจ้า บ่อยเกินไปมากเกินไป ข้าพเจ้าจะพยายาม <coughs> ประกอบคุณงามความดี ในตัวของเราให้มากที่สุด อันนั้นแปลว่าเป็นผู้ฝึกฝน เป็นผู้ฝึกฝึกฝนตน ยกระดับตน ให้เป็นคนดี อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกเราเหมือนกันนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ สรุปแล้วคือคือเรื่องคุณงามความดีมันไม่ใช่อื่นไกล เออมันไม่ใช่อื่นไกล ตัวของเราทั้งนั้นคิดดีจะใช่ ทำดีก็ใช่พูดดีก็ใช่ เออถ้าว่าเรา สามอย่างเนี่ยคิดก็ไม่ดีทำก็ไม่ดีพูดก็ไม่ดี ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรท่านี้ นั่นผลมันออกมานะผลคือการกระทำ ในสามทางออกไปเลยเดือดร้อนนะ เขาโพลธนากันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยท่านี้ ไม่รู้ว่า TikTok ไม่รู้ว่า Facebook ไม่รู้ว่า YouTube มากระหน่ำซ้ำเติมของเราเพราะเราคิดไม่ดีแล้วก็พูดออกไป แล้วก็ทำออกไป นั่นนะเขาเห็นนะท่านี้ แต่คิดเฉยๆนะยังไม่เห็นนะ ยังยังในหัวใจ พอทำหรือพูดออกไปเท่านั้นแหละเขาบ่งบอกเลยคนคนนี้คิดไม่ดีจะแล้วนะ การคิดออกมาแล้วมันพูดออกมาได้ยังไงการทำออกมาได้ยังไง การทำอย่างนี้ทำได้ยังไงการพูดอย่างนี้พูดออกมาได้ยังไงแต่ตามไม่จริงคนคนนั้น ในจิตในใจว้าวุ่นขุ่นมัวจนพอแรง อีลุงตุงนางพอแรงในจิตในใจเพราะนั้น ก่อนที่จะทำก่อนที่จะพูดออกไปเราต้องกลั่นกรองต้องมีสติสัมปชัญญะ ในจิตในใจของตนเองก่อน ต้องไข้ควรทบทวน มีสติสัมปชัญญะมีสมาธิในจิตในใจก่อน เมื่อเมื่อมีสมาธิในจิตในใจแล้วก็นิสัมมะกรณังเสยโย นิสัมมะกรณังเสยโยไข้ควรซะก่อนทบทวนซะก่อน แล้วจึงปล่อยออกไปต้องปล่อยในการพูดออกไปก่อนปล่อยในการกระทำออกไป ถึงจะผิดก็ไม่ผิดมากแล้วลูกหลานถ้าสิ่งไหนก็มาได้ยินออกมาพอได้ยินพวกขึ้นมาแล้ว เราต้องหยุด มีสมาธิเน่งซะก่อน เมื่อมีสมาธิเน่งซะก่อนไข้ควรซะก่อนทบทวนซะก่อน ถ้าจะพูดหรือจะแสดงอะไรออกไป ก็ต้อง ไม่ถ้าผิดก็ไม่ผิดมากนะเพราะมันมียังผิดมีทางแก้ไขได้เพราะอะไรเพราะ เราได้ทบทวนกันกรองไตรตรองแล้วหาทางออก <coughs> เอาละพอได้ทีนี้นะ พูดไปจนน้ำไหลไฟดับไปลูกหลานเนี่ย โอ้นะมาอีกแล้ววะ <coughs> พูดจนน้ำไหลไฟดับเอาละพอด้วยลูกหลานเนี่ย สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโต นิ มุโต จตุวังภวาสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ติ อายุโก ภาวะอภิวาทนาสิ ริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลากะโตเวปัสสนานัง
อาคังธัมมังวิชานตัง
อาเกบุเทปัสสนานังดาคีเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราโกปัสเมสุเก อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากัตสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาศดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เทวะภูโตมนุสโสวาอากาปัตโตปโมดาติติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุ
สัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา